การซื้อบ้านหรูเนี่ยเขามองว่ามันการย้ายที่เก็บเงินย้ายที่เก็บเงินเฉยๆ
คฤหาสน์หรูๆเนี่ยมันมีผลให้เจ้าของบ้านยิ่งรวยขึ้นจริงไหมครับ
ในดอกจันก่อนว่าเจ้าของบ้านที่ซื้อคฤหาสน์หรูเขามีการจัดการการเงินที่ดีมันช่วยครับเพราะโดยทั่วไปเนี่ยบ้านหรูเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ดีให้เจ้าของบ้านอย่างหลายคนบอกชอบไปทำงานร้านกาแฟรู้ป่าวว่าชอบไปทำไมหนึ่งก็คือช่องแสงมันเยอะสองคือเพดานมันสูงสามก็คือการตกแต่งมันดีคือแค่ไปอยู่ในนั้นอ่ะหัวเราแล่นเราทำงานดีขึ้นอะไรดีขึ้นบ้านหรูที่เขาสร้างขึ้นมาเขาจะสร้างแบบร้านกาแฟแหละคือทำให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านแม่งรู้สึกดีคิดอะไรก็หัวก็แล่นไอเดียบรรเจิดผ่านการออกแบบอย่างละเอียดมาเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นในตัวบ้านนอกจากนั้นการซื้อบ้านหรูเนี่ยถ้าเก็บไว้โอเค3ปี5ปีเป็นไปได้อาจจะขาดทุนแต่ถ้าเกิด20ปี20ปีราคามีแต่ขึ้นไม่มีลด
อืม บรรยากาศ ครับ อืม ผม ครับ ครับผม อืม
เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการรายจ่ายด้วยซ้ำเขามองว่ามันเป็นการย้ายที่เก็บเงิน
อืม
เฉยๆเพราะว่าวันนี้คุณซื้อบ้าน20ล้านผ่านไป5ปีขายยังไงก็เกิน20ล้านมันอาจจะต่างจากการซื้อรถหรูพอร์ช7ล้านใช่ป่ะ 3 ล้าน
ครับ ครับ
5มีแน่นอนตอนมึงขายอ่ะมีแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะรวยขึ้นในดอกจันว่าไอ้คนซื้อจัดการเงินมาดีแล้วนะ
ครับ
ไม่เกินตัว
ติดตามความรู้ใหม่ๆกับโค้ชโปเต้ได้ที่ Hatchery ค่ะ